สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map คล้ายๆ The Strongest แต่ก็ยังไม่ใช่ เพราะมันมี KJ แบบฟรี มา ตายซะ ผมก็มาเล่นในคอมเหมือนเดิม KJ ซีรีส์ที่ 21 เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือ อุ้ย มีมา 20 20 20 20 20 20 ดอกคลิก อ้าว ปิ้ว เป็นไงล่ะ ฮ่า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 
เป็นไงล่ะ ผมจะเล่น Blox Fruits นะ ผมจะไปล่าค่าหัว เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ ผมจะสุ่มคนแล้วครับ ฮ่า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  สกิล Z ไป ว่ามันแรงมากเลยนะ สกิล Z โดน 5 คริ 5 คริ ซื้อ บาเรีย โอเค เป็นไงล่ะ เสียงไอ้ไปแล้วขึ้นไหม
เป็นไงล่ะ เสียงผมดีขึ้นไหม ผมมุมเทสดี ผมจะไปล่าค่าหัวแล้วนะ ใช้สกิล Z Z Z damage 200 พอแทบจะไม่โดน แล้วก็สกิล X โอ้โห
ไงล่ะ ผมเสียงเหมือนหุ่นยนต์หรือเปล่านะ
เป็นไงล่ะ เสียงผมดีขึ้นไหม <laughs> แตกนะ แตกไปซะไอ้แก่ ผมไม่ได้อัพผลเลย แทบจะไม่อัพอะ ถ้าผมสุ่มผลตังค์ก็จะหมดแล้ว จะตายนะ ไม่ ตาย ต้องเปิด PVP ใหม่ไหมเนี่ย
โอ้ my god ยังค่าหัวยังเยอะ
เสียงปกติแล้ว มีคนมาตีข่อยด้วยเว้ย เฮ้ย ไปฆ่าหัวคนดีกว่า โอ้โห ผมจะไปฆ่าหัวฆ่าคนแล้วครับ โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โห ผมจะไปฆ่าคน ผมใช้ผลบุดด้าไปเลย โอ้โห แล้วที่ผมสุ่มผล ผมคิดว่าผมได้ผลเพราะนะ โอ้โห ใช่แล้วไหมอะ ฮ่าฮ่าฮ่า
รู้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ฆ่าแก จะฆ่าแก จะเฝ้าดูนาย แล้วฉันจะฆ่านาย ฮ่าฮ่า แกตายซะ ฝันไปเถอะที่จะรอดอีแก อีตาตูตาก่อนนะ ต้องกด skill E ก่อนดิ กดทางปืนฮาคิเอ้ยฮาคิสังเกตเดี๋ยว skill C skill C skill C ดิ skill C skill X มาก็ตายฮะ โอ้ย ตายรอบที่สามแล้วรอบที่สอง เดี๋ยวผมจะไปรอบสามแล้วดีกว่า ไปได้หรือยังอ่ะไปได้ยังอ่ะไปได้ยัง
ไปเลยไปเลยไปเลย มามามา มามา ตอนแรกผมก็จะเป็นแบบนี้แหละ จะไปเลย จะสู่ขึ้นไป โลกที่สาม แล้วผมไปโลกที่สามดีกว่า ผมไปโลกที่สามดีกว่า ผมไปละไปละ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะเปิดเพลงแล้วนะ แล้วพี่ผมจะซื้อผลแมมมอธให้ด้วยนะ ดีไหมโอ้อย่างดีอ่ะโอ้